อ่าที่มีเสาธงนะครับผมแล้วก็ประตูหลักของพระราชวังนะครับทุกท่านสำหรับเวนะนะครับผมเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งเวฝั่งเหนือแล้วก็เวฝั่งใต้ตอนนี้เรากำลังอยู่บริเวณของเวฝั่งเหนืออ่าเดินข้ามสะพานจากบริเวณของเวฝั่งใต้สำหรับบริเวณเวฝั่งเหนือเนี่ยทุกท่านสังเกตดูดูแบบเงียบเหงานิดนึงอ่าไม่ได้พัฒนาเหมือนเวฝั่งใต้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเสาธงเมื่อกี้ที่รุดแนะนำบรรยายอยู่ด้านในวังอ่ะที่จีที่จีนอ่ะเขาจะตั้งตรงกับบัลลังก์นั่งขององค์กษัตริย์ในสมัยแต่ก่อนก็เลยรัฐบาลของเมืองวีเขามีคำสั่งว่าห้ามสร้างบ้านหรือตึกสูงกว่าเสาธงนี้อ่านะครับผมถ้าสูงกว่าเสาธงเปรียบเสมือนสูงกว่าองค์กษัตริย์อ่านะครับก็เลยบริเวณของวีฝั่งเหนือเนี่ยเขาห้ามสร้างตึกสูงกว่าเสาธงก็เลยทำให้นะครับผมดูแบบเงียบๆนิดนึงอ่าอะไรที่แบบหรูหราเหมือนโรงแรมห้าดาวรีสอร์ทหมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างเนี้ยส่วนมากเขาจะตั้งอยู่บริเวณของวีฝั่งใต้กันหมดเลยอ่าแต่ไม่ต้องห่วงคืนนี้โรงแรมของเราจะอยู่บริเวณของวีฝั่งใต้นะครับทุกท่านอ่าตอนกลางคืนก็คึกคักกันอยู่อ่านะครับผมแล้วก็ใกล้ๆกับโรงแรมคืนนี้นะครับผมเขาก็มีถนนคนเดินอีกวันนี้จะเป็นวันเสาร์ใช่ไหมท่านอ่าเขาก็เปิดโชคดีที่เรามาวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าถนนคนเดินเนี้ยเขาเปิดโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เองอ่านะครับผมอ่าสำหรับโรงแรมของเราก็ใกล้ๆกับถนนคนเดินอ่านะครับผมแม่น้ำเฮืองอ่าภาษาเวียดนามเรียกว่าแม่น้ำเฮืองอ่าเฮืองแปลว่าหอมนะครับทุกท่านอ่าสำหรับเสาธงนะครับผมจะอยู่ด้านซ้ายของคณะท่านอ่าซ้ายมือของเราอันนี้จะเป็นพระราชวังด่ายหนุยเดี๋ยวเราจะไปอ่าที่เรากำลังมองเห็นนะกำแพงใหญ่ๆเนี้ยอ่านะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปนะครับผมบริเวณชั้นนอกของวังนะครับผมที่มีปืนใหญ่นะครับผมเสาธงแล้วก็ประตูหลักของพระราชวังอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราจะไปล่องเรือกันอ่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรถของเราเขาก็ส่งเราไปถึงลานจอดรถลงจากรถรถก็พาทุกท่านเดินเข้าด้านในวังจากลานจอดรถเดินเข้าด้านในวังก็โดยประมาณสองร้อยเมตรเหมือนเมื่อกี้จากลานจอดรถไปถึงวัดอ่ะอ่าท่านเดินจากลานจอดรถเดินเข้าด้านในวัดค่อนข้างจะแคบแล้วก็รถค่อนข้างเยอะก็เลยเวลาเดินอ่ะขอรบกวนทุกท่านสังเกตรถมาด้านหลังของเรานะอ่านะครับแล้วก็รถแนะนำทุกท่านเดินเป็นแถวเดียวเดินเป็นแถวเดียวนะครับผมเพราะว่าถนนไม่ได้ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่อ่าเพื่อความปลอดภัยให้ทุกท่านอ่านะครับเดี๋ยวเข้าด้านในรถก็ขอถ่ายรูปหมู่กันก่อนนะอ่ายังไงเราก็มาด้วยกันอยู่แล้วนะครับผมรุธขอถ่ายโดยประมาณหนึ่งสองรูปหลังจากนั้นรุธจะถ่ายรูปนะครับผมมาครอบครัวถ่ายคู่ถ่ายอะไรอย่างเนี้ยให้ทุกท่านเสร็จเรียบร้อยอ่าแล้วก็เราจะทยอยกลับมาที่รถอ่านะครับเราจะไปเที่ยวต่อนะครับผมจะไม่เสียเวลาของทุกท่านนะครับผม อ่าอยู่นั้นอ่าอันนี้นะครับผมจะเป็นรถซิกโลนะครับผมสัญลักษณ์ของเมืองเว อ่ารถสามล้อนะครับทุกท่านอ่า นะครับผมปันสามล้อส่วนมากนะครับผมจะเป็นผู้ใหญ่กันหมดนะครับผมคนที่มีอายุนะครับผมคนคนที่มีอายุกันหมดนะครับทุกท่านอายุโดยประมาณนะครับผมห้าสิบปีขึ้นไปแล้วแหละ นะครับผมแต่เขาก็ยังแข็งแรงอยู่ เหตุผลทำไมคนเวียดนามเขาแข็งแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมมีเวลารู้จักบรรยายให้ฟังนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็จะถึงนะครับผมลานจอดรถอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลงจากรถขอเรียนเชิญตามรถก่อนนะครับทุกท่าน เดี๋ยวรถจะพาทุกท่านเดินเข้าด้านในวังนะครับไม่ต้องเลี้ยวนะครับผม โอเค เตรียมตัวนะครับทุกท่านไปถึงเมืองเวอยู่แล้วจากเนี้ยนะครับผมไปถึงท่าเรือก็โดยประมาณสิบนาทีเองไม่เกินนะครับทุกท่านนะครับ ครับผม ไม่เสร็จแล้วก็เราจะไปทางเรือเลยอ่านะครับท่านก็จะล่องเรือชมเย็นๆอ่ะตอนที่แดดไม่แรงเท่าไหร่อ่ะอ่านะครับผมจะดีที่สุด นะครับผม อ่านะครับเตรียมตัวนะครับทุกท่านอ่าเดี๋ยว นะครับผมสี่โมงสี่สิบห้านะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปถ่ายรูป
Còn không chị muốn thì chị mặc lên luôn.
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม